นี่จะบอกว่ายังไม่ได้คนเลยนะทุกคนเพื่อความสวยงาม ไปตักกินเลยนะ
ไป
กินกับข้าวสวยทุกคนมาค่ะไปกินด้วยกันค่ะ
แซ่บๆแล้วกันครับปลากระป๋อง
อ้าว
อร่อยดีเหมือนกันนะ
ใช่ <laughs> นึกว่าลืมเปิดไมค์ นี่ขนาดยังไม่ได้คนเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้คนก็อร่อยได้อะคิดดู
อร่อยใช่อร่อยดี
ใส่มะนาวด้วยทุกคนเปรี้ยวพอดีเลย
เปรี้ยว มะนาวไปกี่ลูก
ลูกเดียว
เปรี้ยว
เงือผักอันนี้ ผักชี ข้าวน้อยไปไหม ใช้พริกสดเอาทุกคน เผ็ดพอดีเลย อร่อย ทีแรกว่าจะใส่2กระป๋องกลัวกินไม่หมด ก็เลยใส่กระป๋องเดียว ผักชีอร่อยมาก เข้ากันกับยำปลากระป๋องอ่ะ
ผักชีสองอย่างสองอันเลยไหมมันไม่ผักชีนะ
ผักชีลาว
อร่อยดีนะครับ
เมนูง่ายๆที่อร่อยมาก ตัวเองกินกับผักอันนี้ดู อร่อย อร่อยเข้ากันมาก
อืม
ใช่ไหม อร่อย
เดี๋ยวเราขอ
อิ่มไหม ไม่อิ่ม
อิ่ม นะครับข้าวเย็นเลยอ่ะ เออเธออิ่มไหม
กิน
ปลาปังไปเธอเธอเอาปลาปังไหม
ไม่เอา อยากกินแต่น้ำมัน
งั้นฉันเอานะ
มันมีความหอมๆ เวลากัดโดนใส่ตะไคร้แซ่บหลาย แย่งผักกันละเมนูยำปลากระป๋องอร่อยมากเลยค่ะ ใครที่หิวข้าวรอบดึกก็เข้าครัวไปทำกินได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ